อ่ะโอเคพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนเข้ามาทีหลังก็เดี๋ยวให้เพื่อนฟังตามไปนะครับเดี๋ยวครูก็จะทวนอีกทีหนึ่งอ่ะสวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนป .ห้า ทุกคนเลย อี คิว สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็วิชาพละนะเมื่อเช้า ได้ดูคลิปว่ายน้ำยัง
ยังครับ
ดูแล้วดูแล้ว
บางคนดูแล้วบางคนยังไม่ได้ดู ก็ของเราเทอมนี้จะมีว่ายน้ำนะครับสองสัปดาห์ มีว่ายน้ำสองสัปดาห์นะครับ เป็นคลิปวิดีโอ ส่วนในชั่วโมงเรียนซูมสดก็จะเป็นวิชาพละนะครับ วิชาพละของเราเหลืออีกสองสัปดาห์นะครับ ก็จะเป็นการทดสอบสมรรถภาพทางกาย แต่ว่าเราไม่ต้องทดสอบนะครับ เราไม่ต้องทดสอบเพราะว่าสมรรถภาพทางกายอันนี้มันจะเป็นการปฏิบัติ ซึ่งมันจะต้องใช้พื้นที่นะมันอย่างเช่นการวิ่งแบบนี้นะครับ มันจะต้องใช้พื้นที่และการจับเวลา ฉะนั้นเดี๋ยวนี้ครูก็จะสอนเป็นแบบทฤษฎีไปแล้วกันไม่ได้ปฏิบัตินะครับ ซึ่งครูจะพูดถึงสมรรถภาพทางกายก่อน ซึ่งนักเรียนเนี่ยได้ปฏิบัติกันหมดแล้ว ยังจำได้ไหมอย่างเช่นการยืนกระโดดไกลบนแผ่นยางสีดำน่ะ ที่ยืนยืนกระโดดแล้ววัดใครกระโดดได้เท่าไหร่จำได้ไหมนะครับอ่ะครูมาพูดถึงสมรรถภาพทางกายก่อนขออธิบายก่อนนะ สมรรถภาพทางกายมีทั้งหมดห้าด้านนะครับ มีทั้งหมดห้าด้าน ด้านแรกก็คือด้านที่หนึ่งด้านความเร็วซึ่งเราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ ด้านความเร็ว ด้านความเร็วทดสอบอะไร ทดสอบการวิ่งห้าสิบเมตรนะครับ วิ่งห้าสิบเมตร แล้วก็จับเวลา วิ่งห้าสิบเมตรนะครับ แล้วก็จับเวลา ก็จะคือการทดสอบสมรรถภาพทางกายด้านความเร็วนะ ซึ่งในเด็กอายุ สิบเอ็ด ขวบนะครับ หรือในระดับชั้นป .ห้า สิบเอ็ด ขวบถึง สิบสอง ขวบเนี่ยเขาก็จะมีเกณฑ์นะครับ มีเกณฑ์ระยะเวลาในการวิ่งก็คือใน ห้าสิบ เมตรเนี่ย ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเส้นชัย ถ้าเกิดวิ่งได้ตั้งแต่ แปด วินาทีลงมานะครับ ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมนะ แต่ถ้าเกิดใครได้ เก้า วิ ก็จะเป็นเกณฑ์ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดใครได้ สิบ วิขึ้นไปก็จะอยู่ในเกณฑ์พอใช้นะ ในแต่ละช่วงอายุก็จะมีเกณฑ์ของแต่ละช่วงนะครับ อ่าการวิ่ง ห้าสิบ เมตร ก็คือวัดด้านความเร็วด้านที่หนึ่งนะ ด้านที่สองก็คือ การวัดทางด้านความคล่องแคล่วว่องไวจำได้ไหมที่ครูให้นักเรียนสไลด์ซิกแซกตาม mark ตามกรวยจำได้ไหมครับ สไลด์ซิกแซกอ่าการสไลด์ซิกแซกจะเป็นการวัดด้านความคล่องแคล่วว่องไว อ่ะพูดถึง ความคล่องแคล่วว่องไวต่างจากความเร็วยังไง ความเร็ว วิ่งตรงอย่างเดียว คล่องแคล่วว่องไว มีการเปลี่ยนทิศทาง อย่างเช่นการสไลด์เปลี่ยนทิศทางการสไลด์กรวย มองออกนะ งงไหม ไม่ไม่ไม่งงนะ ความเร็วตรงอย่างเดียววิ่งตรงอย่างเดียวคล่องแคล่วว่องไวสไลด์ซิกแซกอ่ะจำแค่นี้พอ ส่วนด้านที่สามใครนอนอะ อี คิว อ่ะด้านที่สามนะครับด้านที่สามก็คือ ด้าน ความแข็งแรงทนทาน แข็งแรงทนทานยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆถ้านักเรียน ยกขวดน้ำแบบนี้นี่ยกขวดน้ำแบบนี้แล้วยกเรื่อยๆหลายๆครั้งสิบครั้งยี่สิบครั้งทำเรื่อยๆนะครับคือความแข็งแรงทนทาน แข็งแรงทนทานก็คือปฏิบัติได้หลายๆรอบทำซ้ำๆได้ ด้านที่สามแล้วนะด้านที่สามแล้วนะ ต่อไปด้านที่สี่ ด้านที่สี่ก็คือ ด้านความ อ่อนตัว จำได้ไหมที่ครูให้ยืนแล้วก้มแตะปลายเท้า ยืนก้มแตะปลายเท้า หรือนั่งเหยียดขาแล้วก็ก้มแตะปลายเท้านะครับอันนี้คือความอ่อนตัว ความอ่อนตัว นะครับ ส่วนด้านสุดท้ายด้านที่ด้านที่ห้าก็คือ อ่าด้าน ที่สามแล้วด้านที่สาม แข็งแรงทนทานใช่ไหมความทนทานอ่าความทนทานส่วนด้านที่ห้าด้านที่ห้าคือความแข็งแรง หรือการใช้พละกำลัง ยกตัวอย่างก็คือการยืนกระโดดไกลบนแผ่นยางที่นักเรียนเคยปฏิบัติอ่าอันนั้นคือ ความแข็งแรงหรือการใช้พละกำลัง นะครับทั้งหมดสมรรถภาพมีห้าด้าน ด้านแรก การวิ่งห้าสิบเมตรคือการทดสอบทางด้านอะไร ช่วยกันตอบช่วยกันตอบวิ่งห้าสิบเมตร
ได้ความเร็วครับ
วิ่ง
ได้ความเร็วค่ะ
ความเร็ว
ถูกต้องซันถูกต้องวิ่งตรงอย่างเดียววัดด้านความเร็วแล้วถ้าสไลด์ซิกแซกล่ะด้านอะไร ด้านที่สอง
คล่องแคล่วค่ะ
ต้อง
คล่องแคล่วค่ะ
คล่องแคล่ว
ไปถูกต้องเพราะว่ามีการเปลี่ยนทิศทาง
คล่องแคล่วครับ
สาม อ่า ยืนกระโดดไกลครูพูดสลับนะ ยืนกระโดดไกลอะไร
คล่องแคล่วครับ
ยืนกระโดดไกลนะยืนกระโดดไกล
ความเร็ว
ยืนกระโดดไกลยืนกระโดดไกล
ระยะครับ
ความคล่องตัว
อ่ายืนกระโดดไกลคือความ แข็งแรง
แข็งแรง
ความแข็งแรง แล้วยืนก้มแตะปลายเท้า
ความยืดตัวหรือเปล่า
ความยืดหยุ่น
ยืดหยุ่นยืดตัวอ่อนตัวได้หมดได้หมดได้หมดยืดหยุ่นนะครับแล้วด้านสุดท้ายก็คือ
ยืน
การยกซ้ำๆทำซ้ำๆยกน้ำยกดัมเบลซ้ำๆก็คือ
ความแข็งแรงครับ
ความแข็งแรง
ความแข็งแรงความแข็ง
แข็งแรงค่ะ
แรงทนทานนะครับแข็งแรงทนทาน
แรง ความทนทาน
ถูกต้องอันนี้ก็คือสมรรถภาพทางกายห้าด้าน ส่วนวันนี้นะครับที่ครูจะมา เจาะลึกลงไปก็คือทางด้านความเร็วนะครับทางด้านความเร็วการวิ่งห้าสิบเมตรนะครับจะเหมือนกับการ วิ่งร้อยเมตรเลยแต่เราไม่ต้องเราไม่ต้องตั้งท่าท่าเตรียมอ่ะเราไม่ต้องตั้งท่านะครับเรายืน ปกติเลยนะครับเดี๋ยวครูจะเปิดคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ ไม่ยากอันนี้ไม่ยากถ้าเข้าใจแล้วไม่ยาก นะ อ่า ดูตรงนี้ก่อนนะครับ การวิ่งห้าสิบเมตรเนี่ยส่วนมากเขาจะทดสอบในอะไร หนึ่งก็คือ ในวิชาพละศึกษาเนี่ยจะทดสอบเพื่อ เพื่อวัดว่าก่อนเรียนเนี่ยร่างกายเรา มีความสามารถมากแค่ไหนอย่างเช่นว่าก่อนเรียนเนี่ยนักเรียนสามารถวิ่งห้าสิบเมตรได้สิบสามวิ นะครับแต่พอเราได้ฝึกในวิชาพละสักหนึ่งเทอมพอใกล้จะปิดเทอมพอครูทดสอบอีกรอบนึง ในการเรียนทั้งทั้งเทอมเนี่ยร่างกายเราจะมีการพัฒนานะครับพอทดสอบท้ายเทอมครั้งที่สองอย่างเงี้ยอย่างครั้งแรกหนูวิ่งได้สิบสามใช่ไหมพอทดสอบครั้งที่สองหนูอาจจะมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นอาจจะวิ่งเหลือสิบเอ็ดวิหรือสิบวิอันนี้ก็คือเหตุผลจุดประสงค์หลักของการทดสอบสมรรถภาพนะครับส่วนการวิ่งห้าสิบเมตรหรือการวัดความเร็วนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับนักเรียนสังเกตว่าจะมี พี่ๆพี่พี่ๆละกันพี่ๆกลุ่มหนึ่งที่เขายืนอยู่ฝั่งนู้นนะครับเขาจะทำการทดสอบวิ่งห้าสิบเมตรโดยที่ฝั่งเนี้ยฝั่งคนถ่ายจะมีคนให้สัญญาณและคนจับเวลานะครับคนให้สัญญาณและคนจับเวลาโดย เราไม่ต้อง อยู่ในท่าออกตัวของการการวิ่งนะการวิ่งแข่งที่มีท่า bunch start medium start เราไม่ต้องเรายืนทำท่าปกติเลยนะครับ เมื่อคนจับเวลาให้สัญญาณเราก็วิ่งให้เร็วที่สุดเลยนะครับแบบในคลิปนี้นะ อ่านเลยเลยอันนี้เขาวิ่งแล้ว อย่างในคลิปนี้นะครับ พอคนให้สัญญาณบอกเริ่มวิ่งมาเลย อ่ะอันนี้เขาวิ่งตัดหน้ากันเองนะครับ ก็คือวิ่งให้เร็วที่สุดเลยมาให้ถึงเส้นชัยนะครับ อ่านี่วิ่งห้าสิบเมตรนะครับ
เข้าที่
อ่าดูนะครับรอบนี้จะมีการจับเวลาถ้าในคลิปนี้ในคลิปนี้นะครับ เขาฝึกเขาสอบเข้าเตรียมทหารเนี่ยเตรียมทหารก็น่าจะอายุประมาณสิบหก สิบเจ็ดไม่เกินสิบแปดประมาณนี้นะครับก็เกณฑ์การวิ่งเขาก็จะน้อยกว่านักเรียนนะน้อยกว่านักเรียนเพราะว่าของนักเรียนอายุสิบเอ็ดปีเกณฑ์จะอยู่ที่แปดวินาทีใช่ไหมแต่ของพี่เขาอาจจะเหลือประมาณหกวินาทีประมาณนี้นะครับ หรือเจ็ดวินาทีดูนะ อ่าดูนะจะมีการจับเวลานะครับจับเวลาห้าสิบเมตร อ่าจากที่วิ่งเมื่อกี้คนที่เข้าคนแรกหนูคิดว่าเขาเข้าประมาณกี่วิ
เจ็ด
ประมาณเจ็ดนะครับประมาณเจ็ดวินาที
เจ็ด
นะครับ ถ้าเจ็ดวินาทีในเกณฑ์ของคนที่อายุประมาณสิบหก สิบเจ็ดก็ถือว่า ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับอย่างอย่างเราเนี่ยเราอายุสิบเอ็ดปีเนี่ย แปดวินาทีเก้าวินาทีนี่ถือว่าเร็วมากๆนะครับเร็วมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวดูอีกหนึ่งรอบนะครับดูตั้งแต่ก่อนออกตัวนะครับก่อนออกตัวเขายืนท่าเตรียมนะครับไม่ได้อยู่ในท่า ออกตัวของการวิ่งแข่งนะอันนี้อยู่ในท่าเตรียมสบายๆเลย ได้สัญญาณก็ออกเลย อ่า
เจ็ดจริงด้วย
ประมาณเจ็ดวินะครับคราวนี้ในการวิ่งแบบนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องควรระวังเลยเพราะว่า เมื่อเราจับเวลาใช่ไหมเราจะต้องวิ่งให้เต็มที่สิ่งหนึ่งก็คือการป้องกันการบาดเจ็บหรือการล้มอย่างเช่นต้นคลิปนะครับต้นคลิปเห็นไหมที่ พี่สองคนเขาลงไปนอนนี่คือเขาไม่ได้ลงไปนอนเล่นนะอันนี้คือเขาเกิดความผิดพลาดในการวิ่งก็คือเขาวิ่งไปตัดหน้ากันเองอ่าเดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูนะครับ อ่าเขาเกิดการวิ่งตัดหน้ากันเองนะครับก็เลยทำให้เพื่อนล้มไปด้วย อ่าแบบนี้นะครับอันนี้ อันนี้คือข้อควรระวังเลยในการทดสอบร่างกายไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็คือการป้องกันตัวเองการป้องกันการบาดเจ็บนะครับเพราะว่าเราต้องแข่งกับเวลาใช่ไหมเราต้องแข่งกับเวลาเราเลยต้องแบบ ทำให้เต็มที่ นะครับทำเต็มที่ดีดีแล้วแต่ว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยป้องกันตัวเองด้วยนะครับคราวนี้ครูมาให้ดูอีกหนึ่งคลิปวิดีโออีกหนึ่งคลิปวิดีโอ นะครับซึ่งคนนี้ วิ่งได้ เร็วมากๆวิ่งได้ดีมากๆนะครับเดี๋ยวครูจะให้ดูให้นักเรียนดูว่าคนนี้วิ่งได้กี่วิ
จริงๆเลยนะครับป้าถึงเอง
เดี๋ยวดูนะว่าพี่คนนี้เขาวิ่งได้กี่วินาที ดูนะ อ่ะพี่คนนี้วิ่งได้กี่วินาที
ห้า
ห้าวินาท
ห้าวินาทีถือว่าเร็ว
ี
วินาทีจุด
มากๆ
ห้าวิเก้าร้อยหกสิบจุดเก้าหกสี่ครับ
โอ้เร็ว
เร็วมากนะครับ
กดจนไม่หายเหม็นเลย
เร็วมากแต่ว่า เกณฑ์ของพี่เขาพี่เขาน่าจะอายุสิบแปด ถ้าดูในคลิปดูในคลิปเขาจะบอกว่าจริงๆเกณฑ์ของคนนี้จะอยู่ที่หกถึงเจ็ดวิพี่เขาน่าจะอายุประมาณสิบเจ็ด สิบแปดปีนะครับก็คือโตแล้วโตแล้วนะครับเกณฑ์เขาก็อยู่ประมาณหกวิหกวินี่ถือว่าเร็วมากๆอันนี้เขาวิ่งไปแค่ห้าวิเองดูอีกรอบนึงดูอีกรอบนึงนะ
ศูนย์ลองดูนะครับว่าเวลาเท่าไหร่
ดูการวิ่งดูท่าทางการวิ่งของเขา พอได้สัญญาณแล้วออกเลย ห้าวินาที
เก้า คะแนนเต็ม หนึ่งจุดสองนี่คือเต็มร้อยนะครับ นี่คือเต็มร้อยนะครับนี่คะแนนเต็มนะครับ
เกณฑ์ของพี่เขาอยู่ที่ หกจุดสอง วินาทีแต่พี่เขาวิ่งได้ ห้าจุดเก้า ก็ถือว่าได้คะแนนเต็มนะครับอ่ะ คราวนี้เรามาทบทวนนะครับว่าการจุดประสงค์ ของการ วิ่ง ห้าสิบ เมตรเนี่ย จุดประสงค์ก็คือเราต้องการเพื่อทดสอบอะไรทดสอบอะไร
สมรรถภาพร่างกาย
ทดสอบสมรรถภาพ
ภาพ ร่างกายครับ
สมรรถภาพร่างกาย
ใช่
ความเร็ว
ทดสอบสมรรถภาพร่างกายทดสอบความเร็ว
ความเราเร็วด้วย
นะครับทดสอบว่าเราเนี่ยมีการพัฒนามากขึ้นมากน้อยแค่ไหนจริงๆการวิ่งทดสอบสมรรถภาพเนี่ยเราจะต้องวิ่งด้วยกันทั้งหมดสองรอบนะครับ รอบแรกและรอบที่สองแล้วเราก็เลือกเวลาที่เราได้ดีที่สุดก็คือได้น้อยที่สุดนะครับ ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าในการออกกำลังกายเนี่ยเรามีสมรรถภาพได้ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนอย่างที่ครูบอกไปทีแรกว่าให้หนูทดสอบการวิ่งก่อนหนึ่งครั้ง แล้วหนูก็ออกกำลังกายไม่ว่าจะจะออกกำลังกายด้วยการวิ่งจ็อกกิ้งวันละสิบนาทีหรือการวิ่งจ็อกกิ้งหรือการออกกำลังกาย ด้วยวิธีอื่นนะครับ แล้วอีกหนึ่งเดือนเรามาทดสอบใหม่แน่นอนว่าร่างกายเราจะสามารถวิ่งได้เร็วขึ้นและเวลาได้น้อยลงกว่าเดิมแน่นอนนะครับถ้าเกิดเราออกอย่างสม่ำเสมอนะไม่ใช่ออกอาทิตย์ละสิบนาทีอย่างนี้มันก็ มันก็ไม่ช่วยนะครับถ้าเกิดออกก็ต้องออกบ่อยๆ สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์วันละสิบ ยี่สิบ สามสิบนาทีตามความเหมาะสมนะครับถ้าเกิดเราออกบ่อยมันก็จะสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อของเรานะ ส่วนการวิ่ง ห้าสิบ เมตร หนึ่งเลยก็ต้องมีผู้เข้าทดสอบสองมีคนจับเวลาให้นะครับ อ่าเข้าใจไหมอันนี้อันนี้ไม่งงนะสำหรับการทดสอบสมรรถภาพทางกายด้านความเร็วหรือวิ่งห้าสิบเมตร นะครับ อ่าทบทวนสมรรถสมรรถภาพทางกายมีกี่ด้านมีกี่ด้าน
ห้าด้าน
ห้าด้าน
ครับ
ด้านแรก
ความเร็ว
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 อ่ะไปทีละด้านแรก
ความยืดหยุ่น
ความคล่องแคล่วว่องไว
ความเร็วความคล่องแคล่ว
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆช้าก่อนช้าก่อนหนึ่งด้านความเร็วทดสอบอะไร
คล่องแคล่ว อะไร ทดสอบ
วิ่งห้าสิบเมตร
ความเร็ว
วิ่งห้าสิบเมตร
เอาวิ่งเมตร
นะครับสองด้านที่สองด้านที่สอง
การยืดหยุ่น
ยืดหยุ่นยืดหยุ่นอ่ะยืดหยุ่นหรือความอ่อนตัวทดสอบยังไง
อืม
ทดสอบไงทดสอบไง
เอามือแตะที่เท้า
อ่าเอามือแตะที่เท้าถูกต้องนะครับมือแตะที่เท้าถูกต้อง
ใช่ด้วย
อ่ะด้านที่สามด้านที่สาม
ความแข็งแรง
อ่ะความแข็งแรงความแข็งแรง
ความทนทาน
แข็งแรงก่อนเอาเอาความแข็งแรงก่อน
ในการยกดัมเบล
ความแข็งแรงนะครับ
ยกเวท
ยกเวทถูกต้องยกเวท ยกเวท อืมอันนั้นความทนทานแข็งแรงทนทาน
ยกดัมเบล
ยกดัมเบลจะเป็น
ดัมเบล
ความแข็งแรงทนทาน นะครับ สี่
ความทนทาน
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 ทนทานยกดัมเบลไปแล้ว ต่อไปความแข็งแรงด้านพละกำลัง
ออก พละกำลัง
กระโดดไกล
ถูกต้องยืนกระโดดไกล ยืนกระโดดไกล เราเหลืออีกด้านหนึ่งไหม เราเหลืออีกด้านหนึ่งด้านด้านสุดท้าย
คล่องแคล่ว
ถูกต้องความคล่องแคล่วว่องไว เยี่ยมป ห้า เยี่ยมนะครับนักเรียนได้ทดสอบไปหมดแล้วแหละพวกนี้ ทดสอบสมรรถภาพทางกายเพราะว่าครูจะทดสอบนักเรียนตอนปลายเทอมปลายเทอมทุกครั้งนะครับเทอมเทอมที่แล้วก็ได้ทดสอบเทอมที่แล้วก็ได้ทดสอบที่ยืนกระโดดไกลพวกนี้นะครับแต่ว่า พวกวิ่งเก็บของครูไม่ได้ให้ทดสอบเพราะว่าครูดูจากการเรียนของหนูดูจากการทดสอบในด้านใน ทักษะอื่นๆในทักษะอื่นแต่เป็นด้านนี้นะครับเวลาครูทดสอบนะ เข้าใจนะ
ครูเตอร์ครับ
ครับผม
แล้วต้องอัดคลิปส่งนะครับ
อ่าบอกข่าวดีบอกข่าวดี วิชาพละไม่ต้องอัดครับ โอ้โห
ครูครับแล้วไอ้ที่ครูให้ยืดหยุ่นไอ้ท่ากบอะครู
มีแต่คนดี แต่ว่าวิชาว่ายน้ำอัดครับเหลือแค่วิชาเดียวพออัดแค่วิชาเดียว
ต้องอัด
กี่รอบคะครูวิชา
พอ
โอเควิชาว่ายน้ำอัด
ว่ายน้ำ
อัดท่ากบเลย
อัดวิชาว่ายน้ำวิชาเดียวพอนะครับ
ครับ
ถัดไป
เพราะว่าถ้าอัด
ครูครับ
ครับผม
ถ้า round hand ทำไงนะครับครูพอดีผมจะอัดพอดีผมจะอัดคลิปส่งครับ
ท่าไหนนะครับ
ถ้า round hand นะครับ ที่ครูเคยสั่งงานตอนนู่น
ชื่อชื่อท่าอะไรนะ
round hand ครับครู
อ๋อที่เริ่มเริ่มออกวิ่งอะนะ
ถ้า เริ่มต้นวิ่งใช่ไหมครับ ใช่ไหมถ้าเริ่มต้นวิ่งก็คือ ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอท่าทางการเริ่มต้นวิ่งมันจะมีทั้งหมดสามท่าใช่ไหมมี bunt start medium start แล้วก็ elongate start ให้นักเรียนเลือกมาหนึ่งท่า โดยที่นักเรียนปฏิบัติท่านะครับ ตั้งแต่เข้าที่ระวัง แล้วก็ ออกตัวแต่ไม่แต่ไม่ต้องวิ่งก็ได้ปฏิบัติท่าทางให้ถูกต้องก็พอ นะครับ
โอเคครับ
โอเคครับมันจะมีสามอย่าง bunt medium elong สอนไปแล้ว นะครับ โอเค พละสัปดาห์นี้ไม่ต้องอัดอัดแต่ว่ายน้ำโอเคนะครับ อ่าโอเคมีใครสงสัยมีใครมี คำถามไหมเอ่ย
ครูครับมีคำถามครับ
หนูไม่มีครับ
ครับจัน
แล้วเราสามแล้วถ้าเป็นด้วยความเร็วเราสามารถที่ไม่ใช่ห้าสิบเมตรเป็นร้อยเมตรได้ไหมครับ
ได้ครับซันจะเป็นห้าสิบเมตรหรือร้อยเมตรก็ได้ แต่ว่าต้องมีการจับเวลา เราจะได้รู้ว่าระยะเวลาในการวิ่งของเรา ได้น้อย หรือได้มาก นะครับจะวิ่งร้อยเมตรก็ได้หรือว่าจะวิ่งสองร้อยเมตรก็ได้แต่ให้มีการจับเวลาถ้าเกิดมีการจับเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องมันจะเกี่ยวข้องกับ
ครับ
ความเร็วหรือ มันจะเกี่ยวข้องกับสองสองอย่างก็คือความเร็วกับความคล่องแคล่วว่องไว ที่มีการจับเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ โอเคนะ ไหนใครจะถามถามอะไรอีกไหมถามได้นะครับ
ไม่มีครับ
หมายมีครับหิวข้าวหรือเปล่านะหมายมีครับ
ครับครูครับ
ครับ
เราสามารถส่งคลิปย้อนหลังได้ไหมครับ
ส่งคลิปย้อนหลังได้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดใครยังมีคลิปค้างก็ส่งย้อนหลังได้ส่งย้อนหลังได้นะครับครูไม่ได้ว่านะ
ครูครับ
ครับผม
ครูครับสรุปสรุป ที่ส่งงานคลิปทั้งหมดได้ไหมครับ
คลิปทั้งหมดได้ครับเดี๋ยวครูครูต้องรวมแล้วก็ส่งไปทีเดียวนะครับซัน เดี๋ยวครูจะส่งแนบไปพร้อมลิงก์นะครับลิงก์ที่เราเรียนทุกลิงก์นะครับ ลิงก์
ครับ
โอเคครับ มีใครถามอะไรอีกไหมเอ่ย ไม่มีนะครับ ไม่มีถ้าไม่มีเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ
ครับครูรู้ไหมอะครูว่าจะว่ายน้ำตอนไหนอะอยากว่ายน้ำจะตายแล้วเนี่ย
เทอมนี้ไม่ว่ายไม่ได้ว่ายแล้วโควิดหนัก
ใคร รู้สึกอากาศร้อน
ว่ายก็ติด
ขนาดนี้ โควิดหนักมาก
ๆเพราะเพราะว่าโควิด
ครูก็เซ็งเหมือนกันโควิดเยอะแบบนี้
เฮ้ย
โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้านะครับ นักเรียน
ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณโป๊
คร
บ๊ายบายครัับ
บ
ค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครูปอ